สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับผม NE9 นะครับผม โอเคนะครับ ก็ตามชื่อคลิปอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมเนี่ยเราถึงควรเลือกทำคลิปทั้งสองอย่างนะครับ เอาละพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจจะสงสัยนะว่ามันคืออะไรวะ อยู่ดีก็พูดมาแบบไม่มีเป่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย โอเค ก็คือพวกคุณเนี่ยถ้ามีใครเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ากำลังทำคลิปกำลังเป็นมือใหม่นะครับผม ก็การเขาเรียกว่ายุทธวิธีในการลงคลิปเนี่ยถือว่าสำคัญเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะให้ความรู้คุณได้บ้างเล็กน้อยนะครับผม ผมพยายามทำที่เท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ โอเค เข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มเข้าเรื่องเราจะมาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็สมมติว่าผมจะกำหนดบทบาทให้พวกคุณแล้วกันนะ สมมติว่าพวกคุณคือยูทูบเบอร์หน้าใหม่ หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำช่องใหม่ๆเนี่ยครับ โอเค ก็ผมก็จะพูดอธิบายให้เห็นภาพ แล้วก็พยายามอธิบายเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สมมุติว่าคุณเลือกที่จะลงคลิปนะครับผมการลงคลิปเนี่ยมันก็มีอยู่สองทางนะครับ ก็คือลงทางวิดีโอกับทาง Shorts นะครับผม ก็คือวิดีโอก็คือสามารถลงกี่นาทีก็ได้ Shorts ก็ลงได้แค่นาทีเดียว วิดีโอสั้นนะครับผม ก็น่าจะรู้กันหลายคนแล้วล่ะ โอเค แต่ว่าตามชื่อคลิปที่มันบอกว่าทำไมเราถึงควรลงทั้งสองอย่าง ลงทั้งสองอย่างใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าคุณเริ่มต้นจากการลง short วิดีโอเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้เลยนะ คุณดังนะครับผมมีผู้ติดตามมากมาย คนดูเยอะแยะ แต่ว่านี่คือสิ่งความคิดเห็นของผมนะ แล้วก็สิ่งที่ผมพูดอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับช่องนั้นๆได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ผมจะมีตัวอย่างให้เห็นอีกมากมายเลยนะครับ จากยูทูบเบอร์คนอื่นๆเช่นกันนะครับ โอเค เริ่มจาก Shorts ก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยไปวิดีโอต่อนะครับ เพราะ Shorts มันง่ายกว่า โอเคนะครับ ไอตัว Shorts เนี่ย เวลาเราลงคลิปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการที่ทำให้คนดูมาดูเราเนี่ย มันสูงกว่าตัววิดีโอนะครับผม สูงกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงคลิปใน Shorts เนี่ย ก็คือถ้าคุณโชคดีจริงๆ หรือว่าชื่อคลิปของคุณเนี่ยมันเป็นไวรัลอยู่เนี่ย ชื่อคลิปช่องที่คุณตั้ง ชื่อคลิปที่คุณตั้งเนี่ยมันเป็นไวรัลหรือว่ามันใกล้เคียงกับคลิปที่มันเป็นไวรัลเนี่ย มันก็จะแนะนำให้คนมาเห็นคลิปเรานะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มยอดวิวยอดติดตามยอดอะไรต่างๆเนี่ยจากตรงนี้ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะ โอเค แล้วก็ต่อมาเนี่ย คือหลังจากที่คุณเริ่มทำคลิปตามปกติของคุณเนี่ยผู้ติดตามคุณก็เยอะขึ้นอะไรก็เยอะขึ้น แต่ว่าสมมุติว่าผ่านไป 1 ปี คุณเริ่มสังเกตว่าคนดูของคุณเนี่ยเริ่มมีน้อยลง สมมุติว่าจากหลักล้านตอนเนี้ยเริ่มลดมาเหลือหลักหมื่น หลักพัน ใช่ไหมครับ โอเค แล้วมันสัมพันธ์กับวิดีโอยังไง สมมุติว่าคุณเห็นว่าคุณเนี่ยเริ่ม อยากจะลงทางวิดีโอบ้างมากขึ้นเนี่ยเปลี่ยนไปลงทางวิดีโอเนี่ย นะครับผมเปลี่ยนไปลงวิดีโอตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะ พอคุณไปลงขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย คนดูที่มี ผมเชื่อเลยว่าจะมีน้อยกว่า short วิดีโอหลายสิบเท่าเลย สมมติว่าใน short เฉลี่ยของคุณเนี่ยนะคนดูหลักแสน500,000นี้ใช่ไหม พอมาลงในวิดีโออาจจะเหลือหลักร้อยหลักพัน เพราะว่า ตามหลักความคิดที่ผมคิดนะ คนที่ติดตามจาก short เนี่ยส่วนใหญ่อะถ้าพวกเขาไม่ใช่คนที่ชอบส่องหรือว่า ชอบดูอะไรต่างๆของช่องนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่มีทางเห็นหรอกว่าในวิดีโอตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเขาก็จะดูแต่ใน short อย่างเดียว ก็คือเขาจะไม่ได้สนใจในวิดีโอของคุณ เพราะว่าบอกเลยครับร้อยละ99เนี่ยก็คือต้องดูแต่ในเนี้ยดูแต่ short ก็คือ เพราะว่า เวลาเราเลื่อน short อย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลื่อนไปเลื่อนไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สนเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าในช่องเรามีอะไรจริงๆนะครับผม ซึ่งนั่นแหละนี่คือตัวอย่างนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือ เนี่ยคือเหตุผลที่เราจะควรทำผู้ติดตามทำคนดูทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าการที่เราจะได้คนดูมาติดตามอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้มันชัดเจนเนี่ยมันยากเหมือนกันนะครับผม ถ้าทางที่ดีไปเลยเนี่ยให้คนติดตามเราทั้งสองอย่างไปเลยนะครับ ทั้งวิดีโอและ short ไปเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ ก็คือผู้ติดตามติดตามเราได้นานมากขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่นะครับผู้ติดตาม และอีกอย่างนะครับผม บางช่องที่ผมเห็นเนี่ยจากฝรั่งหรือคนไทยเนี่ย นานวันเข้าเนี่ย ช่องเมื่อก่อนเนี่ยผู้ติดตามคนดูเขาเนี่ยเขาก็เยอะเยอะมากเลยอะแต่พอมาตอนนี้คนดูเขาลดไปอย่างมากเลย คือหายไปเยอะมาก เพราะเนื่องจากสิ่งที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือการ มีมาของช่องอื่นๆที่มันมีเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลานะ ตัว YouTube มันก็เลยดูดคนไปดูช่องอื่นต่ออะไรเงี้ยทำให้ช่องนั้นๆเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องคนดูนะครับผมคนดูน้อย แล้วพอตัวเองเนี่ยตัดสินใจไปลงคลิปในวิดีโอ เต็มอย่างเช่นเคยเนี่ย ก็คือคนดูน้อยหรือว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเอาง่ายคือ ต่อให้ใน short วิดีโอของคุณเนี่ยจะมีคนติดตามเป็น10ล้าน100ล้านคนเนี่ย และพอคุณมาทำในเนี้ย ในวิดีโอตัวเต็มเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคนดูทั้งหมดที่มีตรงนั้นน่ะจะมาดูในวิดีโอเต็มเช่นกัน ผมก็เลยคิดได้ว่าเนี่ย ผมควรจะทำทั้งสองอย่างมาเลย ผมจะได้ผู้ติดตามจาก Shorts ด้วย แล้วก็วิดีโอตัวเต็มด้วย เพราะว่าจากการประเมินของผมเนี่ย จากการดูและเปรียบเทียบทั้งสองช่องทางเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดตามของ Shorts เนี่ย เวลามีคนดูหลักพันอย่างนี้ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์การติดตามเนี่ยอยู่ที่ 25-40% เลยนะครับผม ผมให้ประมาณนี้นะ อันนี้ของผม เพราะว่าสำหรับผมผู้ติดตามมันน้อยมาก มันเลยประเมินได้ง่าย นะครับ ได้ประมาณ 25-40% ส่วนถ้า ในวิดีโอตัวเต็มเนี่ย ในวิดีโอตัวเต็มของผมช่องผมนะ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปไหนที่มีคนดูถึงหลักพันสักทีนะครับ อย่างมากก็แค่ 800 กว่าคนเอง ก็ ว่าถ้ามีคนดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมเยอะๆหน่อยละกันนะครับผม ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วกันนะ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือ เปอร์เซ็นต์การติดตามมันต่างกัน เปอร์เซ็นต์การติดตามนะ ในวิดีโอเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์การติดตามอยู่ที่ 2% ถึง 11% เพราะว่า จากการดูและการเปรียบเทียบในYouTube Studio ผมเนี่ยมันได้ประเมินไว้ว่า ผู้ติดตามส่วนใหญ่ของผมเนี่ยกว่า 98% เนี่ยกว่า 98% เลยนะ มาจาก Shorts ทั้งนั้นเลยเพราะว่า ผู้ติดตามกว่า 98% มาจาก Shorts หมด เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มทำช่องเนี่ย ผมเริ่มจาก Shorts ก่อนนะครับผม แล้วค่อยเริ่มทำวิดีโอมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะทิ้งระยะห่างหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ใส่ใจอะไรมาก แต่ว่าตอนนี้ผมต้องเริ่มใส่ใจมันมากขึ้นละ เพราะว่าผมนะ อย่างที่บอกว่าผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วล่ะ ก็จากคลิปอื่นๆของผมเนี่ยก็มีคนดูหลักพันหลักร้อยหลักสิบก็คือมีเยอะ คือช่องผมมันไม่ได้เป็นช่องที่ ดังอะไรใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคนดูที่มันให้มา มันจะเป็นแบบสุ่มอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะมีมาก มีเยอะ มีน้อย ไม่มีเลยก็มีนะครับ ผมก็เลยไม่ได้กังวลอะไรมาก แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ผมอาจจะมาทำไว้ให้ใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า กำลังติดปัญหาเรื่องตรงเนี้ย ผมก็จะได้มาบอกให้พวกคุณฟังนะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าบางคนเนี่ยบางช่องหรือช่องส่วนใหญ่เนี่ยช่องส่วนใหญ่นะเขาจะเน้นลงคลิป short วิดีโอมากกว่า นะครับผม ซึ่งสมัยนี้มันมีเห็นเยอะมาก ในวิดีโอตัวเต็มก็มีเยอะเช่นกันนะครับผม ซึ่ง เจ้าใหญ่ๆที่เจ้าใหญ่ๆในไทยของเราที่เขายังเน้นลงวิดีโอตัวเต็มเป็นหลักก็ เอาคนที่ผมไม่เคยเห็นลง Shorts เลยนะก็พี่เบแหละพี่เบริเฟอร์ นะครับผมไม่เคยเห็นเขาลงใน Shorts เลยอาจจะลงแต่ผมไม่เคยเห็นนะ นั่นแหละ ก็คือถ้าเราลงคลิปไหนๆเป็นสัดส่วนใหญ่เนี่ยผู้ติดตามของเราก็ คนดูคนตามเราก็จะมาจากตรงนั้นซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าคนดูของคุณเนี่ย เขาแบบติดตามคุณ คือมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยแหละมันไปว่าใครไปบอกใครอะไรก็ไม่ได้ แต่เอาเป็นบุคคลแล้วกันนะสมมติว่าคนคนนี้เขาก็มาดู เขาก็ชอบที่จะดูทั้งวิดีโอตัวเต็มและ Shorts ไปด้วยนะครับผม ก็คือเขาก็จะได้รู้อะไรทั้งสองอย่าง เพราะว่าการลงคลิปในวิดีโอเนี่ย มันก็ลงคลิปเต็มๆคลิปเต็มๆทุกอย่างไงแต่ใน Shorts เนี่ยอาจจะเป็นการตัดมาจากคลิปเต็มและเอาไปลงใน Shorts เพื่อกระจายยอดวิวกระจายผู้ติดตามเพิ่มไปอีกนะครับ มันคือหลักการนะถ้าเป็นผมก็ทำ นี่แหละมันคือวิธีหาผู้ติดตาม นะครับ เอาล่ะก็สรุปให้สั้นๆแล้วกันนะเพราะตอนนี้ก็จะจบคลิปแล้วนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้เลยนะครับว่า เราควรที่จะทำ เราควรที่จะลงคลิปทั้ง2ช่องทางนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพของผู้ติดตามและก็ประสิทธิภาพของช่องเราที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น คือ อย่าเพิ่งพูดถึงคุณภาพแต่ว่าเราพูดถึงในเชิงเขาเรียกว่า เชิงปริมาณก่อน คือข้อแรกคือเรา สามารถฟาร์มคนดูได้ไง แต่เพราะว่า คือที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกว่า คนที่ดูมาจาก Shorts เนี่ยจะไม่โผล่มาในวิดีโออย่างแน่นอนเนี่ยมันเป็นเพราะว่า คนดูผมเนี่ยที่ผมทำได้มากสุดใน Shorts นะคือ 30,000 แล้วทำไมพอผมมาลงคลิปในวิดีโอเต็มเนี่ยทำไม มันควรจะมีคนดูแบบเยอะกว่านี้นี่แบบ400 500ค่าเฉลี่ยมันคงเยอะกว่านี้แต่ค่าเฉลี่ยของผมนะอยู่ที่50เองนะครับ คนดูในวิดีโอตัวเต็มนะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่50วิวเท่านั้น มันก็ถือว่าน้อยมากๆนั่นแหละนะครับผมก็สรุปได้ดังนี้นะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเราควรทำทั้งสองอย่างไปเลย นะครับผม ซึ่ง แล้วก็ในว่าแต่2อย่างเนี่ยไอคอนเทนต์ที่คุณเอาลงไปด้วยเนี่ยมันก็ต้อง ดึงดูดที่คุณมั่นใจว่ามันสามารถดึงดูดคนดูให้มาดูคุณได้ทั้ง2ช่องทางเลยทีเดียว ถ้าคุณทำได้ก็ถือว่าคุณเก่งและมีประสบการณ์แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายาม ที่จะทำในจุดนั้นอยู่นะครับผม พยายามที่จะหาจุดตรงนั้นอยู่นะครับ นั่นแหละก็ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าการอธิบายมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเพราะว่า บางคนเนี่ยสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับถ้าผมไม่ได้มาบอก นะ โอเค ก็ผมก็แค่อยากทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครสักคนหนึ่งที่เห็นค่าของประโยชน์นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมถ้าติดใจอะไรในช่องผมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแต่ถ้าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ไร้สาระหรือว่า เป็นข้อมูลที่คุณรู้อยู่แล้วเนี่ยคุณจะทิ้ง dislike ไว้ให้ผมก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับผมไม่บังคับนะ ขอแค่ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นสักคนสองคนเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วนะครับ ก็เป้าหมายในปีนี้เนี่ยก็คือ 1,000 ซับแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วล่ะเพราะว่ามันจะปีใหม่อยู่แล้ว ก็เลยเป้าหมายในปีนี้นะก็คือ700นะครับตอนนี้ผมมีผู้ติดตาม688คน ก็ฝากกดให้มันหน่อยนะครับผมให้ผมถึง700เร็วๆนะครับ โอเคก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นการวิเคราะห์ประเมินให้ความรู้สาระอะไรเป็นยังไงรอติดตามชมได้เลยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม NE9 สวัสดีครับ